รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนการเดินทางโดย โอชายะ กิมจูโคเรียรอยัลคุยซีน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคาเฟ่เจอร์นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันอีกครั้งนะคะ วันนี้ไฟไฟพาทุกท่านมาอยู่ที่ใจกลางของแหล่งช็อปวัยมันของวัยรุ่นนะคะ ที่สยามสแควร์ค่ะ เราอยู่ที่อาคารสยามสแควร์วันนะคะ ซึ่งตอนนี้เราอยู่หน้าร้านอาหารด้านนี้เลยบูเดสเกนะคะ by กิมจูค่ะ ซึ่งวันนี้บอกได้เลยว่าใครหลายคนที่ติดตามรายการของเรามาตลอดจะรู้ดีว่าที่นี่เขาร่วมแคมเปญกับการบินลัดฟ้าสู่เกาหลีด้วยนะคะ แต่ว่าวันนี้พี่เอ๋จะพาไปไหน พาชมอะไรและกติกาจะเป็นยังไงเกี่ยวกับการร่วมสนุกในครั้งนี้ ไปกันที่ไหน ต้องติดตามกันเลยค่ะ
รายการคาเฟ่เจอร์นี่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ขอต้อนรับคุณผู้ชมสู่การท่องเที่ยวแนวใหม่ ที่จะพาไปพบกับอาหารการกินในต่างประเทศ รวมไปถึงนวัตกรรมใหม่ๆ ที่น่าสนใจในปัจจุบันค่ะ และตอนนี้พี่เอพิธีกรของเราก็เดินทางมาถึงสนามบินสุวรรณภูมิเรียบร้อยแล้วนะคะ เตรียมพร้อมที่จะพาคุณผู้ชมไปพบกับเรื่องราวดีๆกันแล้วล่ะค่ะ ว่าแล้วก็ตามไปชมพี่เอกันเลย
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิท่าอากาศยานใหญ่ที่สุดในกรุงเทพครับหรือว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยครับ และที่อยู่ข้างผมนะครับ นี่คือผู้บริหารที่จะพาผมบินไปยังกรุงโซลประเทศเกาหลีครับ คุณมิสเตอร์ชอยครับ สวัสดีครับคุณชอยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับแหมคุณชอยเป็นคนเกาหลีนะครับ แต่ว่าเนี่ยเป็นคนคนเกาหลีที่รู้จักจิตใจคนไทยมากเลยนะครับ ผมขออนุญาตเอ่อ um, any question for you? Uh, T-Way, what what this name, what does it mean?
Oh, it means?
Yeah, means of T'way.
T'way means the traveling together on today and tomorrow. It's the all the character have got starting with the T.
Ah, quite nice.
So that's why we just make a name as a T'way Air.
Uh, T'way. Uh, what uh, the owner of the country? What country?
Uh, we are T'way is the first low-cost carrier from Korea, Gauri.
อ๋อ มาจากเกาหลีเลยนะครับ อันนี้อันนี้เป็น low cost airline ซึ่งจริง ๆ แล้วตอนนี้ผมว่าคนไทยรู้จักสายการบินเทเวค่อนข้างเยอะมาก ๆ นะครับว่าเป็นสายการบินที่ตอนนี้เนี่ยคนไทยให้ความสนใจมากทีเดียวนะครับ uh, how how many type of the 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 plane in the the T'way network?
We are operating the Boeing seven three seven eight hundred, which is one of the most selling aircraft in the world.
Right. How many years the T'way open in the Thailand?
Uh, T'way Air have been starting their business, uh, about ten years ago, but we are starting operation to Thailand, Bangkok,
Yes.
uh, about three years ago. We have been operating about one thousand aircraft, one
Oh, really?
thousand times to Bangkok.
โอ้มาแค่ สาม ปีก็ท่านผู้ชมครับมีมีมากกว่า หนึ่งพัน เที่ยวบินนะครับ และที่ยืนอยู่ข้างหลังผมนะครับ เนี่ยคือสายการบินทีเวนะฮะซึ่งเรากำลังเช็คอิน This is check in time.
Yes.
ค่อนข้างเยอะมาก ๆ นะครับ และสายการบินทีเวเนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้คนไทยที่เดินทางไปประเทศเกาหลีนะครับ ให้ความสนใจกับสายการบินทีเวค่อนข้างมาก ๆ เลยนะครับ And uh, if uh, uh, how, how many flight from the Bangkok to the Korea?
Uh, it, it depends on the season. We usually operating the flight as a daily flight.
Daily flight.
If there are any passenger demands much more than one flight, we operate the extra flight.
Yes. Ah.
Last year we operate the uh, daily two flight. Also, sometimes we operate to the Don Mueang Airport too.
Ah, uh-huh. Only the to the airport in the Incheon.
Yes,
Only in Incheon.
yes.
Yes, right. And uh, how many country that the T'way to traveling?
Now we are operating the regular flight for countries, say, uh, China,
สี่ประเทศนะครับ
Japan, and then Taiwan,
ญี่ปุ่นครับ ไต้หวันไทเปครับ
uh, and then
โซล Don't forget.
<laughs> no, Japan, China,
<laughs> Japan, uh, China, China.
Taiwan, Taiwan, Thailand, four countries, and then we are operating the many of the charter flight to, to another
อ๋อ
Another country.
You have the charter flight?
Yes.
อ๋อสี่ประเทศที่ให้ไปบริการครับ มีญี่ปุ่น ไต้หวัน จีนแผ่นดินใหญ่นะครับ แล้วก็ประเทศไทยที่นี่นะครับ เป็นประเทศที่ สี่ นะครับ ไม่นับกรุงโซลนะฮะที่บินไป How do people can make a, the booking the the ticket in the T-Way flight?
Mm.
How to
We have got the general sales agents named as the Buy Now company, or you can call up to the T-Way Air office.
ออฟฟิศของ T-Way
Also, many of the also travel agents selling our ticket.
ทั่วประเทศเลยครับสำหรับ Traveling Agent ของประเทศไทยนะครับ ที่มีตั๋วจำหน่ายของ T-Way นะครับ Thank you very much Mister Choi
Welcome. Thank you.
เอ่อเดี๋ยวผมนะ ครับ
Okay, thank you. Bye.
ผมจะได้รับเกียรติจากมิสเตอร์ชอยครับ พาบุกเข้าไปในเครื่องก่อนนะ เดี๋ยวหลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ บินนะฮะ ตั๋วก็ธรรมดาเนี่ยนะครับ เหมือนเหมือนกับทั่วสายการบินทั่วๆไป แต่ข้างในเครื่องฮะ ข้างในเครื่องเนี่ยจะเป็นยังไง ผมบอกนะฮะ ผมบินมาแล้ว สวยแล้วก็กำลังดีด้วยนะครับ Thank you very much again.
โอเค
Thank you very much.
ขอบคุณมากครับ
ไปครับ เดี๋ยวเราไปกันในข้างในครับ
และตอนนี้นะคะก็อยู่ที่บูเดชิเกแล้วนะคะ พี่เอ๋ล่ะคะถึงสุวรรณภูมิแล้ว ได้ร่วมพูดคุยกับท่านผู้บริหารของสายการบินชีเวียแล้วเป็นยังไงบ้างคะแหมน่าสนุกมากๆเลยทริปนี้นะคะ จะเป็นยังไงต้องติดตามกันค่ะ ตอนนี้ฝ้ายขออนุญาตเข้าไปจองโต๊ะก่อนนะคะเพราะลูกค้าแน่นมากๆเลยร้านนี้ค่ะ ตามมาเลยค่ะ